สวัสดีค่ะเซียนเซียนนะคะนางสาวปิยพรสังสุวรรณถ้าเกิดว่าแม่แม่จำได้ ก็คิดว่าหลายคนน่าจะจำได้เพราะหนูมาสุพรรณปีนี้เป็นปีที่3แล้ว ใช่ปักหลักที่สุพรรณที่เดียวเลยค่ะ
เอาผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่นที่มาถ่ายรูปพร้อมกันเลยครับนครพนม
จริงๆก็เพราะว่า หนูรู้สึกว่าถ้าหนูจะเป็นตัวแทนของจังหวัดไหนสักจังหวัดหนึ่งอ่ะหนูจะต้องมีความเข้าใจของจังหวัด แล้วก็ต้อง รักจังหวัดนั้นแล้วเราถึงจะได้แบบ present จังหวัดของเราได้ดีที่สุด แล้วด้วยที่ความว่าหนูเป็นคนสุพรรณเพราะฉะนั้นก็คือหนูรักสุพรรณมากแล้วหนูก็อยากจะเป็นตัวแทนของสุพรรณบุรีจริง ๆ ก็เลยเลือกที่จะปักหลักที่จะลงที่สุพรรณบุรีซ้ำ3 ปีแล้ว
มันมาก
มันนะ <laughs> อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสายป่านนะคะ เป็นผู้เข้าประกวดใหม่ค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากใจด้วยนะคะ
ไหนลองบอกว่าทำไมแม่แตงต้องเลือกเราสองคน
ขอบคุณครับ
ค่ะ ป่านคิดว่าตัวป่านค่อนข้างที่จะมี character แล้วก็ สไตล์ของการใช้ชีวิตที่จะแตกต่างกับคนอื่นค่ะ เราคิดว่าเราค่อนข้างที่จะ functional ในเรื่องต่างๆ ป่านคิดว่าถ้าหากว่าแม่แตงเลือกป่านไปใช้งาน ป่านก็จะสามารถทำทุกหน้าที่ได้อย่างดีเลยค่ะ
ต้องย่อแล้วล่ะ
จริงๆ แล้วที่เซียนกลับมาประกวดในปีนี้ เพราะว่าเซียนเห็นแม่แต่เนาะแม่แต่บอกว่าแม่แต่อยากทำเพื่อคนสุพรรณเซียนเองก็คือเรามีวิถีความคิดที่เหมือนกันนะคะเซียนก็เลยจะเลือกกลับมาค่ะ แล้วก็คิดว่าแม่แต่น่าจะเห็นอะไรในตัวเซียนค่ะ
เออย่อสวย
ฝากให้แฟนๆที่เชียร์แล้วก็ช่องทางการติดตาม
โอเคครับ
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ก็หลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้top 3มาตลอดเลยค่ะของมิสแกรนด์สุพรรณปีนี้ก็เป็นปีที่3นะคะ ก็ฝากช่วยเชียร์หนูด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามหนูได้ที่นะคะ Facebook นะคะปิยพรสังสุวรรณค่ะ PIYAPORN SUNG SUWAN ค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ SSIAN.SUNG ค่ะ
ค่ะ ก็ค่ะของป่านนะคะ Facebook ก็คือสายป่านค่ะ SAI เว้นวรรค PARN ค่ะ Instagram นะคะ SAIPARN แล้วก็ตามด้วยตัว H ค่ะ ส่วนTikTok นะคะ ก็เป็นช่องใช้ชีวิตโชว์ไลฟ์สไตล์ปกติค่ะ ชื่อว่า What I Eat Where I Thrive ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
โอ